สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ทีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำเทคนิคดีครับเฮีย
ครับ เทคนิคทิปเล็กๆน้อย
ลากเสียง <laughs> จะยาวมากเลย อ่ะน้อยแต่ว่ามีประโยชน์แน่นอนครับเพราะว่ามีหลายคนถามผมมาแล้วก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ
ๆครับ ครับ
Line แอปพลิเคชันประจำวันนี่แหละ
โอเค
เป็น
เออมีอะไรดีๆในไลน์
คลิปแนะนำวิธีการลบข้อมูลขยะนะครับ
อ๋อ
นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยจะเจอปัญหาคือไลน์ค้างนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อมูลพื้นที่เนี่ยไม่เพียงพอในสมาร์ทโฟน
อืมอืม อ่า เหลือน้อยอะไรอย่างนี้
ใช่คลิป
บางทีกินพื้นที่แรม
ใช่ครับตอนนี้แนะนำคลิปนี้เลยนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับซึ่งทำงานได้ง่ายมากครับเนี่ย
อืม ครับ
เริ่มต้นง่ายๆครับคุณก็ต้องหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เปิด Line นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพก่อน
ครับ อ่า
เปิดมาที่ Line นะครับ ก็จะเห็นหน้าเรานะครับซึ่งปิดแมสอยู่นะฮะแล้วก็มาที่หัวข้อมุมด้านขวานะครับอันนี้ผมใช้ใน
อืม
iOS นะครับซึ่งต้องบอกว่าเทคนิคนี้ใช้ได้เฉพาะใน
อ่า
iOS
อ๋อ
ส่วน Android เนี่ยทำได้ไหมทำได้แต่ว่าเขาลบไปเลยนะครับลบประวัติแชทไปเลยแต่อันนี้จะมีข้อดีพิเศษตรงนี้ว่าเขาจะลบ cache นะครับ
ใช่เพราะ Android รู้สึกว่าเมนูคำสั่งไม่เหมือนกัน
กดปุ่มด้านขวาครับแล้วก็กดมาที่ในเรื่องของแชทครับ
โอเคแชท
เลื่อนมาด้านล่างครับคำว่าลบข้อมูล
อืม
ลบข้อมูลเนี่ยมันจะมีระบบมันจะประมวลผลเลยนะค่อยๆเนี่ยฮะมันจะมี
อืม
cache เขาจะบอกว่า cache นะครับข้อมูล cache นะครับคือข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ชั่วคราว
โอ้โห
และสามารถดาวน์โหลดได้อีกนะครับแต่ไม่รวมถึงข้อมูลรูปภาพข้อความเสียงและไฟล์เป็นข้อมูลที่เป็นเหมือนกับไฟล์ที่เราเคยส่งกันคุยกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นไฟล์ที่เราทิ้งไว้ที่ตัวเครื่อง
โอ้ อ่า
แต่จริงๆแล้วมันสามารถดาวน์โหลดได้จากตัวถ้าเกิดสมมติเราจะการเปิดอ่านมันโหลดลิงก์มาจากอินเทอร์เน็ตได้
ครับ ครับ
แต่เราไม่ต้องการให้มันอยู่ในเครื่องนะครับอันนี้เป็นข้อดีก็คือมันไม่ค่อยค้างเวลาคนบางคนเนี่ยขนาดผมเนี่ยน้อยๆนะ
อืม
2.4 จิกนะ
เกือบ 3 กิกอ่ะ
ง่ายๆครับกดลบข้อมูลครับนี่ครับลบเลยครับ
เอ้ยอันนี้ ทำลายหลักฐานปะเนี่ย
ไม่ทำลายครับถ้าเกิดสมมติเราเปิดไปหน้าในส่วนของแชทใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะดาวน์โหลดมาแต่ว่ามันจะเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้ไง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็คือลบทิ้งนะครับซึ่ง
ก็คือลบ cache ตรงนี้อ่ะ
เป็นไฟล์ขยะที่อาจตอนนี้ยังไม่จำเป็นเห็นไหมเหลือ
อ๋อโอเค
0 นะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือเราสามารถลบเพิ่มเติมได้เพราะว่าข้อมูลข้างบนเนี่ยเขาบอกแล้วเขาไม่ลบรูปข้อความเสียง
อืม อืมอืม
และไฟล์นะครับถ้าเกิดเราต้องการลบเพิ่มเติมก็กดติ๊กตรงข้างล่างเนี่ยลบได้นะครับจะลบทั้งหมดเลยก็ได้หรือลบประวัติการแชททั้งหมดก็ได้
อืม อืม
แต่ตอนนี้ผมแนะนำให้ลบ cache ก่อนนะครับ
ลบ cache อ่าฮะโอเค
ซึ่ง ไฟล์ข้อมูลขยะพวกนี้บางทีเราไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นตอนนี้
อืม
แล้วไม่หนักเครื่องด้วยนี่แหละครับเป็นในส่วนของการลบไฟล์ขยะนะครับที่ไม่จำเป็น
อืม ใช่ใช่ใช่
ในส่วนของ Line ออกไป
ใช่
ช่วยให้ Line เนี่ยทำงานได้
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นแล้วก็ไม่ค้างด้วยกรณีที่มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมเปิด
อืม เออ
Line แล้วมันค้าง
เออหมุนอยู่นั่นแหละหมุนหมุนหมุนเออ
อีกอันนึงก็คือเราไปไม่เราพอเราไม่ลบเนี่ยไฟล์พวกนี้มันลิงก์ใช่ไหม
ใช่
พอล็อกอินใหม่เนี่ยมันจะค้าง
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับอ่ะเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเฮียมีประโยชน์ไหมน่าจะมีประโยชน์
ม ครับผม ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เลยครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามนะครับ
ครับ
ถ้าอยากมาพบเราทำไงฮะ
กด Subscribe ครับกดกระดิ่งให้เราด้วยนะจะได้มีติดตามคลิปใหม่ๆของเราอยู่เสมอ
แล้วกลับมาพบคลิปใหม่ๆของเรานะครับเวลาเดิมครับ 1 ทุ่มตรงครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ตะกี้เข้าข่ายทำลายหลักฐานนะเรา ไปทำไปก่อคดีอะไรไว้เนี่ย
รู้ อย่าไปบอกเขาเซ
โอ้โหเห็น